สวัสดีครับ ผมโอ๊ต BC Watch ครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ AZIMUTH King Casino Watch ครับผมก็ในรหัส SP1 ครับผมก็ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวนาฬิกาที่ทำขึ้นมาในธีมของคาสิโนครับผม ซึ่งคาสิโนเนี่ยจริงๆแล้วหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเขาก็มีการทำไม่ว่าจะเป็น Corum หรือว่าเป็น Hublot เองก็ตามเนี่ยก็เคยทำนาฬิกาในธีมคาสิโนด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าตัวนี้มันเป็นนาฬิกาที่ราคาไม่ได้แพงมาก แต่ว่าไอ้ฟังก์ชันคาสิโนที่เขาทำขึ้นมาเป็นธีมคาสิโนเนี่ยสามารถเล่นได้จริงครับผมเลยกลายเป็นตัวที่โอ๊ตมองว่าค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับผมเพราะว่าตัวนี้เปิดตัวขึ้นมาตอนปีประมาณ 2015 แล้วก็ Azimut เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าไอการใส่ไอเดียลงไปเนี่ยให้ฟังก์ชันมันถึงจริงๆ แบบเป็นธีมคาสิโนก็เล่นคาสิโนได้จริงอะไรเงี้ยมันทำได้ค่อนข้างยากเพราะมันต้องอาศัยมันไม่ใช่แค่ว่าทำนาฬิกาขึ้นมาเอา movement มาใส่แล้วก็ทำหน้าปัดให้เป็นธีมคาสิโนมันไม่ใช่แค่นั้นมันคือการ modify movement ให้สามารถใช้งานได้จริงด้วย ตรงนี้มันเลยเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆสำหรับ Azimut ตัวนี้ครับผมซึ่งวันนี้โอก็เอาตัวเรือนจริงมาให้พี่ๆได้ชมกันครับวันนี้เราก็มาชมแล้วก็มาลองเล่นฟังก์ชันกันเลยครับ ก็สำหรับเจ้า AZIMUTH King Casino Roulette ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่inspire จากตัวโต๊ะรูเล็ตแล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดี แล้วก็สมบูรณ์มากๆในทุกๆ ฟังก์ชันที่เล่นได้ครับผม ซึ่งจริงๆแล้วในแบรนด์ที่ทำเป็นธีมคาสิโนนะครับ มันก็ถ้าเกิดสมมติว่าจะเอาให้มันเล่นได้จริงๆเลยนะครับ เท่าที่โอ๊ตเห็นมาเนี่ยมันก็จะมีตัวที่เป็นJacob & Co ซึ่งตัวนั้นเนี่ยราคาก็คือเราแบบไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่ามันหลักเกิน 10 ล้านแน่ๆอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ตัวเนี้ยมันน่าสนใจคือมันเป็นตัวที่ราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณตอนที่เปิดตัวนะครับตอนปี 2015 เขาเปิดตัวมาอยู่แค่ 150,000 บาทครับผม แต่ว่าตัวนี้กลับเล่นฟังก์ชันได้เหมือนกับการเล่นรูเล็ตจริง ๆ เลยครับผม โดยที่element ที่เขาใช้ในการออกแบบแน่นอนว่ามันจะต้องมาจากตัวโต๊ะที่ใช้ในการเล่นรูเล็ตนั่นเอง ซึ่งข้างในนะครับเขาก็มีการแบ่งช่วงด้วยว่าเป็นแบบเป็น banker เป็นเสมอเป็น player ซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวที่เหมือนกับอินตามบรรยากาศของตัวพื้นที่เล่นเกมรูเล็ตในคาสิโนจริงๆ ตัวพื้นที่ในการเล่นรูเล็ตเนี่ยก็จะแบ่งเป็นแดงกับดำครับผมแล้วก็เข็มที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีเข็มที่ ค่อนข้างหลากหลายแบบมาก ก็คือตัวด้านบนสุดนะครับเขาจะดีไซน์ตามกับไอตัว hand จับในการหมุนตัวโต๊ะรูเล็ตเลย ซึ่งตัวนี้มันทำหน้าที่เป็นเข็มวินาทีครับผมเราก็จะเห็นว่าตัว hand ตัวนี้มันหมุนไปเรื่อยๆครับผมซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยในเรื่องงานตัวชิ้นงานที่เขาเอามาทำนะครับ แล้วก็ตัวเข็มตัวนี้เขาก็ใช้เป็นเข็มที่ มีลักษณะเจาะรูซึ่งก็คือจะเหมือนกับตัวพื้นที่ element ต่างๆที่เล่นอยู่ในคาสิโนจริงๆ แล้วก็ตัวชั้นล่างสุดนะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี hand ที่มีลูกบอลสีขาวอยู่ครับผม ซึ่งตัวเนี้ยสามารถขยับแล้วก็หมุนไปรอบๆตามตำแหน่งของตัวเลขได้จริงๆเลยครับผมซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆสำหรับนาฬิการาคาเพียงแค่ 150,000 บาทครับผมก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยในการทำฟังก์ชันนี้ เพราะว่าปกติแล้วนะครับมันต้องมีลูกเล่นฟังก์ชันค่อนข้างที่จะต้องทำค่อนข้างเยอะ แล้วก็นาฬิกาคาสิโนในธีมอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำถึงแค่ skin หรือว่าทำแค่ดีไซน์เท่านั้น แต่ว่าตัวนี้สามารถเล่นได้จริงๆเลย ทั้งๆที่ใช้ตัวเครื่องเหมือนกับพวก column bubble ตัวอื่นเลยที่เป็น ETA 2892 แต่ว่าตัวนี้เขาสามารถทำฟังก์ชันตัว เครื่องตัวเดียวกันเนี่ยทำให้เล่นได้จริงๆครับผมก็น่าสนใจมากๆเลย ในตัวนี้นะครับเขาจะทำวัสดุตัวเรือนออกมาทั้งหมด 3 สีครับผมก็จะมีตัวชุบทองก็คือตัวนี้เลย แล้วก็ชุบทองแดง แล้วก็เป็นตัว stainless steel ครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเห็นในตลาดเท่าไหร่ เพราะว่าปกติถ้าเกิดเราเห็นเราจะเห็นเป็นตัว steel ซะส่วนใหญ่ ซึ่งตัวนี้ก็เคสของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าเขาต้องการให้ feeling ของตัว เคสเนี่ยมีลักษณะเหมือนเป็นโต๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วสีของโต๊ะตัวนี้ก็จะมีสีที่ค่อนข้างดูแบบทองแดงก็จะดูเป็นไม้หน่อยทองก็จะดูแบบดูแพงดูอะไรนิดนึง ซึ่งไอตัวโต๊ะตัวนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 45มิลลิเมตรครับผม ซึ่งจริงๆมันเป็นไซส์ที่ฟังดูแล้ว เหมือนเท่าๆแผ่นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าทรงของตัวเคสเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย เพราะฉะนั้นแล้วเคสมันจะค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียวครับผม เพราะฉะนั้นข้อมือคนที่ข้อมือเล็กเนี่ยอาจจะใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่าทั้งความกว้างแล้วก็ทั้งความยาวเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็ความหนาของเขาเนี่ยมีความหนาประมาณ 1.5 เซนติเมตรเลยทีเดียวครับผมเลยกลายเป็นว่าเป็นนาฬิกาที่ต้องเหมาะสำหรับคนที่ไซส์ข้อมือใหญ่พอสมควรเลยครับผมก็อันนี้อาจจะต้องลองขึ้นข้อก่อนถ้าเกิดใครที่สนใจหรือว่าใครที่ไม่ได้ซื้อไปเพื่อใส่แบบให้ความสะดวกสบายนะครับแต่ว่าต้องการซื้อไปใส่เล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็ถือว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับผมสำหรับ ไซส์ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่เหมาะสม แต่ว่ามันเก็บสะสมหรือเอาไปเล่นได้นั่นเองครับทีนี้เราก็มาดูตัว ฟังก์ชันกันครับซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเขาค่อนข้างจะออกแบบไอเดียของตัวฟังก์ชันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยที่การเล่นรูเล็ตนะครับเขาก็ฝังไปพร้อมกับตัวพื้นที่ของเม็ดมะยมเลยครับซึ่งตัวเม็ดมะยมของเขาเนี่ยเขาก็ใช้ไอเดียมาจากลูกเต๋าครับผมซึ่งตัวโต๊ะรูเล็ตเนี่ยแน่นอนว่าลูกเต๋าเนี่ยเป็นหนึ่งใน element ที่สร้างบรรยากาศของตัวคาสิโนได้ดีที่สุดอีก element หนึ่งครับผมซึ่งเขาก็ดีไซน์มาเป็นตัวเม็ดมะยม แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเม็ดมะยมของเขาเนี่ยขึ้นลานปกติไม่มีอะไรดึงมาหนึ่งจังหวะก็จะเป็นการตั้งเวลาครับผมแต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าตัวเม็ดมะยมตัวนี้ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับมันจะมีระยะห่างจากตัวเคสอยู่นิดหนึ่งครับผมซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเรากดตัว ลูกเต๋าลงไปนะครับตัวรูเล็ตนะครับหรือว่าตัวลูกรูเล็ตนะครับตัวลูกสีขาวเนี่ยมันก็จะวิ่งไปตามวงล้อครับผมแล้วก็ไปหยุดในตำแหน่งต่างๆที่แต่ละรอบไม่เหมือนกันครับผมเลยกลายเป็นฟังก์ชันที่สามารถเล่นรูเล็ตได้จริงๆครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยสำหรับเรื่องการขึ้นข้อนะครับก็ไซส์ข้อมืออยู่ที่ 6.2 นิ้วถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยมันก็จะใหญ่มากๆเลยทีเดียวแต่ว่าข้อดีของเรือนนี้ก็คือว่าขาของเขาเนี่ยค่อนข้างสั้นเพราะฉะนั้นแล้วข้อมือโอต่อย 6.2 นิ้วเนี่ยมันก็จะไม่ล้ำออกไปนอกข้อครับแต่แค่ว่าความหนากับความกว้างของนาฬิกาเนี่ยมันก็จะทำให้ดูเทอะทะแล้วก็ดูใหญ่ครับผมแต่ว่าข้อดีก็คือว่าด้านล่างของตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยเขาก็ยังมีการดีไซน์ให้มีลักษณะเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งที่บริเวณฝาหลังครับผมตรงนี้ก็เลยทำให้สามารถ รับเข้าข้อได้ค่อนข้างง่ายครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่ติดนาฬิกาเรือนเล็กหรือว่าเรือนที่ไม่ใหญ่มากจนเกินไปสำหรับเรือนนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากพอสมควรเลยทีเดียวซึ่งสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเรือนนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเครื่องของเขาครับผมตัวเครื่องของเขาเนี่ยเขาใช้เป็น base ที่เป็น ETA 2892 ซึ่งเป็นเครื่องที่ถูกเอาไป modify เป็นฟังก์ชัน หลายๆหลากหลายมากๆครับผมก็เป็นตัวที่ยอดนิยมเครื่องหนึ่งเลยซึ่งมาตรฐานของเครื่องของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างดีเพราะว่านาฬิกาทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลัก หมื่นหรือว่าหลักแสนเนี่ยก็ใช้เครื่องเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าสิ่งที่ต่างออกไปก็คือว่าแล้วแต่ finishing ของแต่ละแบรนด์ว่าเราจะไปทำ finishing ให้มันดีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าสำหรับเรือนนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้ตัวรูเล็ตที่มันทำงานนะครับโอก็ยังไม่ได้แกะเครื่องเขาออกมาตรวจสอบดูแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นการดึงพลังงานจากกระปุกลานโดยตรงแล้วก็มีเฟืองอีกตัวหนึ่งที่ต่อแยกสามารถดึงพลังงานออกมาเนี่ยทำให้ตัวลูกบอลเนี่ยสามารถหมุนได้ครับผมแต่ว่าสิ่งที่โอ๊ตคิดว่าด้วยความที่ว่าลูกบอลเนี่ยมันมีความเร็วในการหมุนค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่ทำได้ค่อนข้างยากครับผมเพราะว่ามันดึงไปพลังงานค่อนข้างเยอะโอ๊ตเลยคิดว่า นาฬิกาเนี่ยเวลาที่เรากดตัวลูกบอลวิ่งออกไปนะครับมันมีโอกาสที่จะทำให้นาฬิกาเนี่ยมีการเดินเพี้ยนไปบ้างเล็กน้อยครับผมแต่ว่าในลักษณะนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาตีแบบนี้โอ๊ตคิดว่าเรื่องฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรองเพราะว่าเราก็คงไม่ได้ไปกดตัวลูกเต๋าอยู่ตลอดเวลาครับอันนี้ก็เป็นประเด็นของการทำงานของลักษณะของเครื่องตัวนี้ครับผมก็ถือว่า เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะว้าวเลยทีเดียวสำหรับการดึงพลังงานจากตัวกระปุกลานมาใช้ในการวิ่งของตัว ลูกบอลครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมันลักษณะของความเร็วของเข็มเนี่ยมันมากกว่าตัวโครโนกราฟปกติค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวอันนี้เป็นเลยสิ่งที่โอ๊ตค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากครับผมก็ตรงจุดนี้ก็ชอบมากเลยสำหรับตัวเคสตัวนี้ก็กันน้ำได้อยู่ประมาณ30เมตรนะครับก็จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการเอาลงไปเล่นน้ำที่ไหนก็ตามเลยแล้วเราก็คงไม่ไปเล่นรูเล็ตกันใต้น้ำอย่างแน่นอนครับผมแต่ว่าก็ติดเรื่องเดียวผมสำหรับเรือนี้เลยก็คือเรื่องไซส์เนี่ยแหละครับผมสำหรับโอ๊ตแล้วโอ๊ตมองว่าไซส์มันค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวถ้าเกิดพี่ๆคนไหนเป็นคนข้อใหญ่แล้วก็อยากหานาฬิกาสไตล์ลูกผู้ชายที่เป็นนักดวลแบบนี้นะครับโอ๊ตว่าก็เรือนนี้น่าสนใจในการเก็บสะสมเลยครับผมเพราะว่าปัจจุบันราคามือ2มันก็หายจากมือ1ไปค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวครับก็ ใครเจอราคาดีก็เก็บได้ครับตัวนี้โอ๊ตแนะนำครับผมเดี๋ยวจะมีนาฬิกาสวยๆดีๆอย่างนี้มาให้พี่ๆได้ลองชมกันดีครับผมยังไงโอ๊ตฝากช่อง Pixiu Review ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ